สวัสดีครับ วันนี้พามาชมที่ดินหนึ่งแปลงครับ เนื้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตารางวาตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอยุธยาครับ เขตอำเภอเมืองครับแปลงนี้ นี่ครับเริ่มต้นตั้งแต่เสาแดงเสานี้นะครับ มาถึงเสาไม้ไผ่ตรงนี้ครับ อันนี้คือถนนทางเข้าของโครงการวิ่งเข้ามานะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินจัดสรรปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ ตรงที่เราเห็นหญ้าเขียวๆนี่ก็มีเจ้าของกันหมดแล้วนะครับ นี่ครับที่ของเราครับถนนชนตรงนี้เลยครับซ้ายกับขวาเนี่ยครับ มาแล้วก็ตรงยาวมาเลย หลักแดงนี่คืออยู่ในเขตทั้งหมดนะครับ ยาวไปยันตรงนู้นเลยครับสุดตรงเสาแดงนู้นครับผม นี่ครับตัวที่ดินเราเป็นที่ดินเดิมนะครับยังไม่ได้ถม ข้างหน้าจะเป็นแอ่งน้ำหน่อยหนึ่งครับ อยู่หลังวัดใหญ่ชัยมงคลครับ เขตอำเภอเมืองครับ เดินทางสะดวกเลยครับแปลงนี้ บริเวณรอบข้างก็มีเพื่อนบ้านหมดแล้วนะครับ ที่เราเห็นสปอตไลท์เนี่ยคือสนามกีฬากลางอยุธยาครับ ชนเลยครับที่เราติดกับสนามกีฬาเลยครับ ไฟฟ้าน้ำประปาก็ขยายเขตจากบ้านข้างหน้าตรงนู้นได้ครับผม ราคาขายแปลงนี้อยู่หนึ่งล้านสองแสนบาทครับ เจ้าของออกค่าใช้จ่ายในวันโอนให้ทั้งหมดครับ เพิ่งเคลียร์ลิงเลยครับ อยู่ในตัวเมืองอยุธยาเลยครับเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตารางวานะครับตรงนี้ เนี่ยครับ ติดสนามกีฬากลางเลยครับ นู่นครับถนนทางเข้าวิ่งตรงมาอย่างเดียวเลยครับ รถผมจอดตรงนั้นนะครับ เนื่องด้วยฝนมันตกเลยครับเลยเอารถเข้ามาจอดข้างในนี้ไม่ได้ สภาพแวดล้อมดีครับ โฉนดคุดแดงนะครับแปลงนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตารางวาราคาขายอยู่หนึ่งล้านสองแสนบาท เจ้าของออกค่าหักโอนให้ทั้งหมดครับ ราคาต่อรองได้นะครับ สนใจก็แวะมาชมแปลงที่ดินก่อนตัดสินใจได้ครับ ขอบคุณครับ